ข้อยนั่งยาวเด้อ
ในมูฟวิ่งตอนที่สิบห้าผอ.มินยองจุนเขาโกรธมากเมื่อเขารู้ว่าจูวอนได้พาฮีซูลูกสาวของเขาเองหนีไปซะแล้วก็ส่งคนไปตามจับจูวอนไม่ทันผอ.โจในตอนนั้นซึ่งเขารับหน้าที่เป็นสายสืบให้กับผอ.มินยองจุนเขาได้เสนอโครงการลับระยะยาวโครงการพัฒนาเยาวชนผู้มีพรสวรรค์พลังพิเศษเหนือธรรมชาติผอ.โจเขาบอกว่าเขาสะกดรอยตามสืบคนที่มีลูกที่อยู่ในหน่วยแบล็กมานานแล้วเริ่มจากฮีซูลูกสาวของจูวอนในอุบัติเหตุครั้งนั้นแม่ของเธอตายฮีซูเข้ารักษาที่โรงพยาบาลได้เพียงแค่อาทิตย์เดียวหมอก็อนุญาตให้กลับมันเป็นไปได้ยังไงอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากๆฮีซูไม่น่าจะรอดแต่เพราะพลังที่สืบทอดมาจากจูวอนก็เลยทำให้ฮีซูไม่ตาย ส่วนคังฮุนลูกชายของอีแกก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ารับพลังความแข็งแกร่งมาจากอีแกแบบเต็มๆแถมดูชิกกับมีฮยอนก็แอบมีลูกด้วยกันลูกของพวกเขานั้นไม่รู้ว่ามีพลังแบบไหนส่วนทางด้านนาจูตาเอ็กซเรย์ซึ่งเป็นพวกของเราเธอก็มีลูกสาวบงพยองพลังไฟฟ้าก็มีลูกชายโครงการนี้มันคุ้มค่ามากหากพวกเราจะทำเราจะใช้อำนาจของพวกเราควบคุมโรงเรียนแบบลับๆและดึงเด็กพวกนี้มาเรียนในโรงเรียนของพวกเราที่พวกเราควบคุมได้พวกพ่อแม่ทุกคนจะไม่รู้ว่าลูกของตัวเองได้มาเรียนในโรงเรียนของพวกเราแล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็จะแอบฝึกเด็กพวกนี้ให้กลายไปเป็นหน่วยพลังพิเศษต่อไป รับใช้ชาติซึ่งอีกไม่นานผู้ที่มีพลังพิเศษที่อยู่กับเราในตอนนี้ทุกคนก็จะแก่ลงเราจะไปหาผู้ที่มีพลังพิเศษเพิ่มมาจากที่ไหนเด็กพวกนี้ก็คืออนาคตเพราะจะเป็นทีมรุ่นใหม่หน่วยผู้มีพลังพิเศษรุ่นที่สองผอ.มินยองจุนเมื่อเขาได้รับแนวคิดแบบนี้จากผอ.โจเขาก็ไม่ลังเลที่จะอนุมัติให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาทันที
음, 이재만 씨.
และพอเวลาผ่านไปหลายปีผอ.โจก็ได้ชวนคังฮุนให้มาเรียนที่นี่โดยอ้างว่าอีแจพ่อของคังฮุนเป็นอาชญากรร้ายแรงต้องมีกำไลข้อเท้าไม่ให้เขาหนีไปไหนแล้วก็ควบคุมความประพฤติของอีแกเอาไว้บ้านของคังฮุนก็กำลังขัดสนเรื่องเงินคังฮุนก็กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยถ้าคังฮุนยอมมาเรียนที่นี่ผอ.โจซึ่งอีกในนามนั่นก็คือเจ้าหน้าที่สายสืบของสำนักงานความมั่นคงเขาจะดูแลทุกอย่างให้กับครอบครัวของคังฮุนเอง ส่วนทางด้านบงซอกเขาก็ทำหน้าเงาเงาเศร้าเศร้าง้อยง้อยเขายังคงคิดถึงวันที่เขาช่วยฮีซูไม่ได้เขาได้แต่โทษตัวเองว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ ส่วนฮีซูก็เข้ามาให้กำลังใจบงซอกเอามือจับหน้าที่บงซอกเธอได้บอกว่าฉันเป็นห่วงเธอนะบงซอกเท่านั้นแหละบงซอกก็ยิ้มหน้าบาน ทางด้านมีฮยอนกับจูวอนแม่และพ่อของบงซอกกับฮีซูพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เห็นคลิปของคังฮุนที่ใช้พลัง speed เหนือมนุษย์พวกเขาเริ่มสงสัยในห้องเรียนทำไมมีเด็กที่มีพลังพิเศษเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกันกับลูกของพวกเขาได้ลูกของพวกเขามีพลังพิเศษแสดงว่าจะต้องมีเด็กที่มีพลังพิเศษอย่างน้อยก็ต้องสองคนเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกันกับลูกของพวกเขามันดูบังเอิญเกินไป หรือมีใครบางคนแอบจัดฉากให้เด็กที่มีพลังพิเศษมาเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน จนกระทั่งเลิกเรียนมีฮยอนได้เดินทางมาที่โรงเรียนเธอมาขอพบครูชเวครูประจำชั้นของบงซอกมีฮยอนด้วยความที่เธอมีความสามารถทางด้านการสอบสวนสูงเธอได้ตอนคำถามใส่ครูชเวจนตอบผิดตอบถูกและเธอก็ได้ประเมินสถานการณ์ว่าโรงเรียนมีเบื้องหลังมีคนจงใจให้เด็กๆที่มีพลังพิเศษมาเรียนรวมกันอยู่ที่นี่ส่วนทางด้านจูวอนเขาก็ได้เดินทางมาที่โรงเรียนเหมือนกัน แต่ทว่าจูวอนก็ได้พบกับครูยุนครูอีกคนหนึ่งที่สอนอยู่ในห้องเรียนของฮีซูครูยุนก็โกหกว่าครูชเวที่เป็นที่ปรึกษากลับไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาใหม่จูวอนก็เลยบอกว่าเขาอยากจะขอดูโรงเรียนสักรอบหน่อยได้ไหมในฐานะที่เขาเป็นผู้ปกครองและลูกของเขาก็เพิ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นครูยุนก็ยิ้มแบบแห้งๆบอกว่าตามสบายได้เลย ต่อจากนั้นจูวอนก็มาที่โรงยิมก็มาดูที่เกิดเหตุตามคลิปและจูวอนก็รู้สึกแปลกๆกล้องวงจรปิดที่นี่มันมากเกินไปแล้วทำไมต้องหันมาดูที่เขาด้วย จูวอนก็ฉุนมากก็พังกล้องทันทีและเขาก็ได้ตะโกนว่าพวกแกเป็นใครวะ ซึ่งคนที่คอยดูจูวอนอยู่ตอนนี้ก็คือครูยุนผ่านทางกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องของผอ.โจ ซึ่งมีกล้องวงจรปิดแอบติดไปทั่วโรงเรียนเพื่อสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรียนโดยเฉพาะเด็กๆที่มีพลังพิเศษและบริเวณใกล้ๆโรงเรียนก็มีรถเก๋งลึกลับจอดอยู่ซึ่งคนที่อยู่ในรถนั้นก็คือพวกสายลับเกาหลีเหนือที่แฝงเข้ามาที่นี่แล้ว และคนหนึ่งก็คือผู้ที่มีพลังพิเศษร่างกายแข็งแกร่งที่เคยปะทะกับจูวอนพวกมันต้องการอะไรบางอย่างจากโรงเรียนที่นี่
안녕하세요.
ส่วนทางด้านบงซอกที่กำลังดีด้ามีความสุขหวีดหวานไปกับฮีซูแต่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครบางคนกำลังสะกดรอยตามพวกเขาอยู่ และเมื่อคเยโดคนขับรถเมล์ได้รับมือถือจากชายคนนี้พลังไฟฟ้าที่จับของชิ้นไหนเขาก็จะเห็นความทรงจำจากของชิ้นนั้นคเยโดรู้ทันทีว่านี่มันก็คือตัวอันตรายคเยโดพยายามขับรถเพื่อช่วยบงซอกกับฮีซูด้วยการขับรถฉวัดเฉวียนเลี้ยวไปเลี้ยวมาหวังให้คนร้ายมันเผยตัวแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผลเมื่อไอ้คนร้ายคนนี้มันสามารถบินและก็ลอยตัวได้ ใน Moving ตอนที่ สิบหก คเยโดพยายามขับรถเมล์เลี้ยวไปเลี้ยวมาเพื่อให้คนร้ายที่ตามบงซอกกับฮีซูเสียหลักแต่ถ้าว่าคเยโดพยายามยังไงตั้งปาดซ้ายปาดขวาอัดพลังไฟฟ้าเข้ารถเพื่อให้รถนี่วิ่งเร็วแบบสุดๆแต่มันก็ทำอะไรให้คนร้ายคนนี้ไม่ได้เพราะมันลอยตัวอยู่คเยโดก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าไปในสถานีตำรวจหลังจากนั้นอยู่ๆไอ้คนร้ายคนนี้มันก็หายตัวไปซะเฉยๆต่อหน้าต่อตาคเยโด ส่วนทางด้านจูวอนเขาก็เดินตามกล้องวงจรปิดไปทั่วโรงเรียนเขากำลังตามหาว่าต้นตอของกล้องวงจรปิดนี้มันมาจากที่ไหนครูยุนเขาก็เหงื่อแตกเขารู้ว่าจูวอนนั้นคือใครถ้าจูวอนมาพบเขาเขาคงตายแน่ๆ จูวอนเปิดประตูเข้าไปแทนที่เขาจะพบกับครูยุนจูวอนกลับได้พบกับมีฮยอนกับครูชเวที่กำลังคุยกันอยู่ มีฮยอนลุกขึ้นมาจากโต๊ะเธอบอกว่าเธอจะกลับแล้วแล้วเธอได้กระซิบเบาๆบอกจูวอนว่ามีกล้องแอบมองพวกเราอยู่ ส่วนทางด้านครูยุนก็มีคนมาเคาะประตูห้องของเขาพอครูยุนเปิดประตูออกมาเท่านั้นเขาก็ได้พบกับป้าพานโรงและป้าพานโรงคนนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแทงเขาด้วยมีด จนกระทั่งครูยุนตาย ส่วนทางด้านครูชเวพอจูวอนถามตรงๆกับครูชเวว่าคุณเป็นครูจริงๆใช่ไหม ครูชเวก็คิดถึงอดีตชเวจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ครูชเวก็เป็นทหารสังกัดกองกำลังพิเศษความใฝ่ฝันของชเวก็คือการเป็นหน่วยแบล็ค แต่ทว่าผอ.มินยองจุนกลับให้ชเวมาเป็นครูเพื่อดูแลโครงการลับพัฒนาเด็กผู้มีพลังพิเศษโดยมีผอ.โจซึ่งตอนนั้นเป็นสายลับทำหน้าที่เป็นผอ.และดูแลทุกอย่างในโครงการ จากชเวที่เป็นทหารตอนนี้เขาต้องกลายมาเป็นครู เด็กคนแรกที่เข้าโครงการฝึกนั่นก็คือคเยโดพลังไฟฟ้าคเยโดมาเรียนที่โรงเรียนจองวอนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ทุกอย่างถูกจัดฉากขึ้นเพื่อให้คเยโดลูกของบงพยองมาเรียนที่นี่ครูชเวก็คอยออกแบบการฝึกวัดผลการประเมินทางด้านกายภาพว่าคเยโดจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ ครูชเวคอยให้กำลังใจและแนะนำคเยโดให้สอบผ่านให้ได้จนผอ.โจเขาเริ่มไม่พอใจครูชเวชักจะใจดีมากเกินไปแล้วผอ.โจก็เลยวางแผนให้พวกเด็กนักเลงไปกระทืบคเยโดหวังว่าพลังของคเยโดจะตื่นขึ้นสุดท้ายมันก็เปล่าประโยชน์คเยโดไม่ผ่านเกณฑ์และคเยโดก็จบการศึกษาไปแบบนักเรียนปกติ เด็กคนต่อมานั่นก็คือเซอึนลูกสาวของนาจูตาเอ็กซเรย์ซึ่งเซอึนก็แข็งแรงมากกระโดดไกลอึดเป็นความหวังของครูชเวว่าเด็กคนนี้จะกลายไปเป็น generation ใหม่ของหน่วยแบล็คคนต่อไป และไม่ใช่แค่นั้นเด็กๆนักเรียนก็รู้สึกรักและเคารพครูชเวมากๆจนชเวเขารู้สึกผูกพันและเขาก็เริ่มคิดว่าเขาคือครูจริงๆ แต่ทว่าสุดท้ายเซอึนเด็กหญิงแห่งความหวังของครูชเวเธอก็ได้ตายสาเหตุก็คือโรคมะเร็งครูชเวเสียใจมากก็โทษตัวเองว่าเขาเป็นครูแต่เขาไม่รู้เลยว่าตอนนั้นลูกศิษย์ของเขากำลังป่วยอยู่ หลังจากนั้นครูชเวก็โดนผอ.โจเรียกตัวเข้าไปต่อว่าว่างานคัดสรรพวกเด็กๆมันช้าจนเกินไปจำเอาไว้ชเวนายไม่ใช่ครูชเวนายเป็นทหารทำอะไรเขาให้มันว่องไวมากกว่านี้ ต่อจากนั้นปีแล้วปีเล่าก็มีเด็กพรสวรรค์ถูกส่งตัวมาให้ครูชเวคัดสรรอยู่มากมาย ทั้งพลังทำให้เป็นรูพลังตัวอ่อนพลังสะกดจิตล้วนแล้วแต่ใช้การไม่ได้พลังมันไร้ประโยชน์มากเกินไป แต่ถ้าว่ามีคนหนึ่งพลังของเขานั่นก็คือพลังหยุดเวลาซึ่งมันไม่เข้าพวกครูชเวก็เลยย้ายเด็กคนนี้ไปเรียนที่โรงเรียนอื่นนะซึ่งเด็กคนนี้ล่ะครับจะไปอยู่ในซีรีส์ของ Timing มี Moving ก็ต้องมี Timing Moving นี่เกี่ยวกับพลังทางด้านกายภาพนะครับก็คือบินได้แข็งแรงยกหินวิ่งเร็วอะไรประมาณเนี้ยแต่ Timing จะเป็นแนวผู้ที่มีพลังพิเศษสายเวลาครับอ่าต่อจาก Moving จะมี Timing หรือเปล่ารอดูกันต่อไปครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนในที่สุดคังฮุนลูกของอีแกจอมพลังบงซอกลูกของดูชิกับมีฮยอนเบอร์หนึ่งของสำนักงานความมั่นคงและฮีซูลูกสาวของจูวอนผู้ที่ไม่มีวันตายทุกคนก็ได้มาเรียนที่นี่และครูชเวก็กำลังประเมินพวกเขาอยู่ในตอนนี้ที่สำคัญครูชเวตอนที่เขาเป็นทหารในปฏิบัติการตามจับสายลับที่แทรกซึมของเกาหลีเหนือจูวอนก็คือคนที่ช่วยชีวิตชเวให้รอดชีวิตในเหตุการณ์ในวันนั้นซึ่งครูชเวก็จำจูวอนได้ดีจูวอนก็คือผู้ที่มีพระคุณสำหรับเขา ส่วนทางด้านป้าพานโรงหลังจากที่เธอฆ่าครูยุนเธอก็จ้องดูจอและดักฟังจูวอนคุยกับครูชเวหลังจากนั้นเธอก็โทรศัพท์ไปรายงานใครบางคนที่อยู่ข้างนอกว่าอะไรอยู่ที่ไหนมีใครอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง แต่ทว่าเสียงแผ่วเบานี้เมียยอนผู้มีพลังพิเศษจิตสัมผัสเธอก็ได้ยินเสียงนี้กำลังพูดอะไรมาจากที่ไหนนอกจากนั้นด้วยไหวพริบอันสุดยอดของมีฮยอนเธอก็แอบหย่อนมือถือเอาไว้ในถังขยะของห้องครูชเวที่กำลังคุยกับจูวอนอีกด้วยซึ่งมีฮยอนเธอก็รู้ทุกอย่างว่าครูชเวกำลังคุยอะไรกับจูวอนอยู่ ต่อจากนั้นมีฮยอนก็ไปหาป้าพานโรงที่ห้องของผอ.โจ เมียยอนได้พบพิรุธหลายอย่างว่าป้าพานโรงคนนี้ต้องปิดบังอะไรอยู่แน่ๆ ส่วนทางด้านโทรศัพท์ที่ป้าพานโรงโทรออกไปหานั้นก็คือพวกกลุ่มสายลับของเกาหลีเหนือที่แอบซุ่มนั่งอยู่ในรถพวกมันทั้งหมดได้ข้อมูลจากป้าพานโรงแล้วพวกมันกำลังจะเข้าไปในโรงเรียนโดยหวังจะชิงอะไรสักอย่างและโซ่ที่ใหญ่ที่ล็อกหน้าประตูโรงเรียนนั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกมันเมื่อโซ่ถูกดึงขาดแบบง่ายๆใครจะสู้กับใครต่อไปล่ะครับเพื่อนๆจบ